เอียงขึ้นตั้งสีนะเอียงขึ้นตั้งเอียงขึ้น
โน้ต
ใส่สีสยายผมนี่
ไปทางโน้น
เอียงหัวสิ
จีจี้
ตีสตาร์ ตี
วงผู้ชายกับวงผู้หญิงไง
ได้จะไปดังมึงเขาหลักไปพวกเรา
ได้อยู่ได้อยู่แม่
นั่นเตยเต้เลย
นั่งอยู่ในรถ
เต้เลย
เขาหมดเสร็จหนุ่มนั่งเลยลูก
การสอบเป็นเอก เตอร์จะอยู่เมื่อแล้วรวด นั่งต้องส่งให้ผู้เตอร์ดันเรา
ยิ้มนะลูก
ก่อนแล้ว
ยิ้มลูก
ก่อนแล้ว
เดี๋ยวมันต้องเปิดรถไปเลยไปเลย
เอาละคุณ
เต็มเลย
ฉันไม่มีอันถ่ายอะไร
ใช่ไหมพ่อใช่ไหม
หลงไปที่เลยเนี่ยกลับแบบนี้ก็ได้
อ๋อเออ
ไปเลยไปนี้เลย เออ นั่นแหละเรียกที่ไปเลยเออนั่นแหละโอเคนั่นแหละ นั่นแหละ
แล้วก็ล่อแล้วก็ลง
แล้วก็ล่อ รับพระที่ไหนนะ
ไม่รู้มันเขียนไม่เกม
ใช่ ผมลง
ราชินีเกิน
แต่เราได้เลย
เปิดเด้อเปิดมาเด้อ หนึ่ง บอคือทำให้นั่งนี่ แค่
ไอ้ตรงเนี้ยแค่ ตอนเราออกแต่ไอเนี้ยคือทุกครั้งที่เราจะ
ร้อง
ถ้ารู้ว่าเราจะร้องก่อนเราต้องทำเนี้ยแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อต้อง
พอล่ำถึงปุ๊บเขาก็จะตีได้เลยพ่อเขาก็จะตี
ใช่เดี๋ยวเขาตีเราเลย
เขาว่าตั้งห้าเขาจะตีเขาว่าตั้งเขาก็จะ
โอเค
คือเขาลง
พ่อมาถือมาเลย
ออกเลย
พอตั้งรถไปเอามือลงปุ๊บ
เหมือนเพลงขึ้น
ตั้งขึ้นมาสิ
เต้ยลำเรื่อง
แล้วก็ออกเลย
เนี่ยเราตั้งกันเนี่ยตั้งก็ไปเลย
เพลงเข้าลำเรื่อง
นั่นแหละนั่นลูกนั่นแหละ
เหมือนกันแต่แค่เป็นระนาดแล้วจังหวะมัน
เอามือลงมา
คือเสมอคิ้วอ่ะ
เนี่ย นี่
นั่นแหละ
มันไม่หูไม่
อนัตตามชิง
ไม่แบบไหนพ่อไม่ถือไม่หู
ไม่ถือ
ไม่ถือ
25
มีมาปุ๊บทำมือนี่จับไม่ปุ๊บ
จริง
โบกปุ๊บแล้วก็ยกมือ
แล้ว พอมันจะจบปุ๊บจังหวะฉิงมันจะเร็วขึ้น
27 28 29 30 ปลายเดือน
ก็ได้อยู่
ได้เลย
แล้ว28เราเล่นอะไร
แพรว
ตีบทปกติ
แสงทอง
หนูแพรวพราว
แพรวพราว
ไปได้
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ส่งเสียงสำเนียงแซ่ซอง เป็นทำนอง มีเสน่ห์
ไม่ต้อง คือถ้าเราออกไม่จำเป็นต้องออกทุกครั้งหรอก เต้นถ้ากล้องมันอยู่หน้าผ่านกล้องที
เฮ้ย
คือลักษณะนี้ลูก
มีอยู่นครสวรรค์ยังมีเล่นนะ
นั่นแหละ
หายใจออกหรือเปล่า บอด
มาละลายพฤติกรรมแน่
บอดหายใจออกหรือเปล่าบอด เป็นตะอึดอัดแค่
ปกติมันแบบ
เข้าใจบอกเขามันเป็นสายแบบ
มันขาดกับบุคลิกมากแต่เราก็ต้องทำ
คือเอาไว้ตอนนี้มันใจเย็นมาก
เข้าใจ
ใจร้อนเลย
ไม่แต่เดี๋ยวผมคิดไว้แล้วว่าให้เขามาแบบนางเอกก่อนแล้วหลังๆอ่ะเดี๋ยวผมแย่ จนเขาเป็นเขาแน่นอน
ไม่ได้แล้วล่ะ
จนเป็นเขาอ่ะ
อยู่ในบทบาทอยู่ใน บทบาท ลิเก
ที่ผ่านตัวเองก็ได้เลย
ได้ไหม
ลงไหนพ่อได้ไหมถ้าลงลิเก
ได้ไหม
ได้ อย่างนี้ก็ได้ดีด้วย
อยู่ใน บทบาทลิเก
ได้อันนี้ดีกว่า
อยู่ในบทบาท
เอามาสู้ว่าลองแล้วสู้ว่าลองแล้วมานี่ สู้ว่าขึ้นอีก ไปเปิดเพลงเลยครับ
แล้วที่เจอลูก ที่อัดไปเมื่อกี้
ปึ๊บ
สองอันไม่มี
ไปแต่งตัวบ้าง
ทั่วเลย
เอา ตั้งตัวมา นี่ไม่เอาไป
ก็คือไป
แค่นี้บอลแค่นี้ไม่
นั่นน่ะ
พุตเตอร์
ตายเพราะถือไม่
ได้เลย
ฮะ
ขวดน้
นี่นี่ไม่รู้ซะแล้วเนาะ นี่ไม่
น่าเกลียด เดี๋ยวพอหาให้ไม่เป็นไร
เขาบอกว่า ลุ้นพรุ่งนี้จะมีฉากนั่งตักไหมวะ
มีจ้า
เดเด้ใช่ไหม
ไม่ได้ขี่คอกับฮอตด้วยค่ะ
เดเด้นั่งตักพระเอกใช่ไหม
อ่ะสู้ว่าสู้ลองแล้วปุ๊บ แม่ว่าบอต้องหันไปทางนี้ สัญญาณเพิ่น สัญญาณดีปุ๊บมันจะ ดีขึ้นเลย เอาไปหนึ่งสองสามตั้ง
ต้องต่อมอนิเตอร์
ได้
ขาไป ตั้งสติ เปล่ามันร้อนไอ้คืนโยก
ไม่นิดหนึ่งเพราะว่า
ได้ได้ได้
กูนะให้หายนะสู
ได้ได้เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมารับร้อง พอเราโบกมือปุ๊บมันรับขึ้นเลย
ไป
อืมมันคนละคีย์
คนละที่ ที่บอลจะเป็นยังไง
จะไปพูด อันนั้นที่อยู่ในหนีเลยเดี๋ยวเริ่มอ่านเท่าไหร่อยู่
เอาไปเปิดได้แสงมันขึ้นดังเลยอ๋อ ไปหมายเลข
แน่นอนแน่นอน
มา
ไป
สองเกี้ยวดีกว่ากัน
ลุก ไป
ฮะ
หมายเลขหนึ่งน้องเดเด อายุ10,000 ปี
แล้วอยู่ต้องซ้อมเที่ยวเลยเข้ามาเข้าแรง
ต้องลำเหรอครับ เอามันต้องเกี่ยวใช่ไหม
นิดหนึ่งแล้ว
จะไปพูดอ่ะฟังใหม่เลย จะไปพูด ขอ กับพ่อเขา
หนึ่ง
ไม่มัวจับเจ้า ไม่มัว จับเจ้าเดินช้ำ
หมอลำไว้กัน
จะไปพูด เขาบอกว่าสูง
เน้น
จะไปพูด เน้น
เน้น
จะไป
จะไปพูดเล่น เน้นก็ได้
จะไปพูด
เน้น
เน้น
อืม
จะไปพูดเน้น
ขอเล่นน้ำ
เน้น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 บ่ต้องเน้นอะไรด้วยวะ
เน้นเน้นเน้น
จะไปพูดจะไปพูดขอเน้น
จะไปพูดเน้นก็ได้
จะไปพูดจะไปพูดขอเน้น
จะไปพูดเน้น
จะไปพูด
พูดเน้น
จะไปพูดจะไปพูด เน้น ขอเล่น พ่อคงให้ใจดำดูแล จะไปรีบพบ ประสบ พ่อ แล้วเราไม่ อ เวลา เวลา
ได้
นี่ใจให้ร่ำแบบหลวงกินได้ครับแม่
เอาดูเลย3 2
ต้องรำแบบนี้
เตอร์
ทำสิ
ร้องเพลงนั้น ต้องมีเที่ยวเหมือนประมาณแบบ เติม
ทำเกี่ยวหรอ
ครูเป็นผู้หญิงอะ
สามสองขาคนลำ
สอนเขา
ครูเป็นผู้หญิง
เต้นลำตัวนางเลย
ร้องเพลงอะไร ไม่ ร้องเพลงอะไร
เพลงอะไรรับเอาสักไหนสักลำสักลำยังไง
ร้องเพลงอะไร
ไลฟ์อยู่ มันเป็นดนตรีอ่ะ
ส่งซิกก่อนดีส่งซิก
ไม่ใช่เพลงอื่นก็ได้
ก่อนดิ
ไม่ต้องเพลงเกี่ยว
สมมติเพลง
เพลงอะไรก็ได้
สมมติคนแบกรักนะสมมตินะ แกแบบ แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มทีอันนี้คือยังไม่ต้อง อ้างว้างเดียวดาย
อ๋อแล้วแกก็จะปัดอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
แกก็จะปัดอย่างนี้ ใช่ไหม
ใช่เหมือนพยายามเขาพยายามที่จะดึงเข้ามาแล้วก็พยายามแบบ
ก็จะมีเขินมีอะไรบ้าง
อายที่อารมณ์อะไร
ตามเพลง
เราทำให้เขา
นี่
สมมติ
ให้แม่พุตเตอร์
เรื่องสมมติอะสมมติเนื้อเรื่องมันแบบมาเจอใช่ไหม แบบชอบคุณมากเลย ไม่ได้กลั่นแกล้งให้คิดทำอะไรคุณหรอกแต่ก็อยากบอกว่าชอบคุณมาก
คือเวลาลิเกเขาอยู่เขายืนเขาก็ยืนปกติใช่ไหม
นี่เดี๋ยวให้แม่เข้า เดี๋ยวลองให้แม่เข้า
อาจจะมีแบบหมุนนั่งบ้างหรือว่าอะไรแล้วแต่
เอาที่เขาไม่เคยนะ
ก็ยืน
ก็ยืนปกติแล้วก็
แต่ผมอาจจะแบบ
รอไป
แต่ถ้ายืนเฉยใช่ไหม
เอาแต่เข้าพักเขาดังไม่
แต่พยายามไม่ให้สมมติเขาจะหอมดึงมาแล้วพยายามแบบปัดอะ เพราะว่าเขาแบบตรงเนี้ย อย่างเงี้ย
แบบลำไทยเลยบอด
ฉันทำให้เขาดูก่อนเดี๋ยวคนที่จำไป
สมมติไปเงี้ย
ปึ๊บ
ปัดหมุน
หรือบางทีถ้าเกิดว่าซันโอบก็จะนั่งโอบหมุนไปด้วยกัน
คงยืนเฉยแล้วก็คงจะคือแค่นี้แล้วอาจจะแบบแค่นี้
แค่เราก็ยังไม่มีอะไรนะ
แล้วก็เขินเราหรือว่าเราต้องปัดแล้วก็แบบ
หรือบางคน
อารมณ์เหรอ
บางคนเขาอาจจะมีแบบหมุนแล้วเขาอาจจะมีแบบ
หมุนแล้วก็หมุนแล้วก็มานั่งบนขา
อ๋อ
อาจจะมีบ้างหรือไม่อาจจะแบบ ผมบอกไม่ได้มันอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเกี่ยวแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ตาย
แต่หลักๆคือท่านั้นมีอยู่แล้ว
เออเอาบอลต่างซ้อมปัดละนึง
บอลเท่ากับต้อง
เตะ
บอลเท่ากับต้องเบิ้งว่าเขาคือเขาคือว่าล่ำสิ่ง
สมมติผมไปหลังปุ๊บ
เนี่ยแล้วก็หมุน
สมมติข้อทุกเป็นเธอได้ไหมเป็นเธอได้
พอเขาจับขาก็
ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน
ก็อย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรแต่เราแบบมัน
ปกติ
ให้มือห้อยธรรมดา
เอางี้
ครับครับ
มันคือห้องเขาคือมาล่ำสิ่งเขาเนี่ย
เอาง่ายๆเอาง่าย
มันเขาคือไปน้ำกันแต่ว่าอันนี้จะปฏิเสธหรือว่านี่โบกเรื่องตลอดนะครับว่ามันจะคล้ายๆเขาคือมาล่ำสิ่งเขา
ก็เหมือน
ที่ว่าถ้ามันได้สิ่ง
ๆซันเอาตัวตนเลยไม่ต้องเก่งเอาเลย
กอดเอวเลย
ไอ้ช่วงเกี้ยวน่ะเดี๋ยวเขาลบตัวเองเลย
ฝั่งมือก่อน
เอา
แม่เหมือนก่อน
เหมือนมันแตะตูดหน่อยแล้วก็ติดอย่างเงี้ย
แม่เหมือน
แค่อย่างเงี้ยก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเอียงเอียงไปเอียงมา
ระยะบอลตามบอลกับแค่
ตัวขวาขาขวายืดขาขวายื่น
ขาเอียง
เออเท้าเอว
เอาหนักหนีเย่งขานี่ขานี่เย่งถึงอีก
จิกจี
นี่
น้ำหนักขาจะลงมาทั้ง
ไหนนะเอาไหมดู
เที่ยว
น้ำหนักขาพอจะ
ระวังนะเดี๋ยวไม่นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปทั้งหมดเลย
ว่ายืนน้ำขามาต้องแรง
เพราะว่าเอางี้นะหนูเอาตัวตนหนูเลยอะ
เอาเป็นเราแบบ
เอาเป็นเราเลยเพราะเราเล่นเต้นได้เลยเพราะ
แต่เราแม่ว่าไปมือหอยคือเขาล่ำไป
เพราะว่า
คือต้องบอลเห็นแล้วว่าขับไป
เพราะสันมันเป็นเพลงเร็วใช่ไหม
ไม่เพลงช้า
โอ้
ใช่เขาเขาครูล่ำสิ่งแต่ว่าอันนี้จะ
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องนะถูกต้อง
ปฏิเสธว่าจะปฏิเสธแต่ว่าเขาขอรับครูล่ำสิ่งเขาจะฟอนไปน้ำกัน
เนี่ย
เป็นเม็ดเล่พอ
ถ้าเพชรถ้าช้าเป็นทำนองก็ประมาณเนี้ยโยกไปโยกมาประมาณเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเม็ดเล็กก็จะเต้นตามจังหวะมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
อาจจะไปเร็วหรือไป
เอียงอายเฉยอะเอียงอายอะไรพวกนี้แล้วเลยเพลงเขาลุกเองเราก็มีหน้าที่ผลักอกเข้าไป
ที่ฟังอยู่เขาจะ ก้าวขาลงไปเรื่อยๆปุ๊บไปพอสั้นมันเกี่ยวปุ๊บว่ากระต้องปัดออก
อายแล้วก็อายอ่ะ
เดียวอ่ะคือ
แล้วก็อายอ่ะ
อาจจะพอมาปุ๊บผมจะตีแบบตีโยกเลยมันจะมีกอง จะตีมาเลย
ตอนจะเปลี่ยนจังหวะช้าเป็นเร็ว เป็นแบบสามช่าอะไรเงี้ย
มันเหมือนเล่าในตัว
พอร้องช้าเสร็จแล้วก็ค่อยเป็นเร็วใช่ไหมแม่
นั่นแหละนั่นแหละเขาชอบ
แล้วแบบตึ๊บตึ๊บมันเป็นจังหวะเลย
ก็เต้น
เป็นเม็ดเล่จะไม่เกี่ยวแบบยืด เป็นแบบจังหวะไปก่อนแล้วอาจจะเป็น
ช่วงนั้นว่ากับก่อนก็เปิดก่อนปกติ ก่อนแบบปกติ ตามเพลงสายเนี่ยเอาลองเกี่ยวมึงเอาถ้าเราไปเกี่ยวนะ
เอาโทษนะครับ
บอลปัดมือ
ปัดเลยผลักออกเลยลูกผลักออกเลย
เออ
เอาสมมติเข้านี้
จับแก้มสันจับจริง ๆ เลยนั่นแหละก็ปัด
ครับปัด
โย่
ปัด
สันหมุนไปเลยลูกพูดไม่ต้องอันนี้แล้วอ้าวพอปัดปุ๊บ
ปัดแล้วหมุน
สันหมุนเลย
ไปอีกเที่ยวหนึ่งหมุนมาเลย
แค่นั้นแหละนายเอกไม่ต้องหมุนก็ได้ แล้วเดี๋ยวพระเอกเขาจะกอดเรามันจะหอบเราก็ใช้มือปัดพระเอกออกไป คือไม่งั้นอ่ะคือพระเอกเวลาพระเอกเขาลุกเราอ่ะลุกเราเข้ามาเราก็ผลักเรามีหน้าที่ผลักเขา
เข้านี้ปุ๊บเราแบบดักแบบ
ดันเขาออกอ่ะ
หลังจากฉีดว่าดัน
แม่มาบอก
ผู้ชายอาจจะมากอดเอากอดกันเป็นดันเป็น
แต่ถ้าเกิดว่าหมุนหมุนเหมือนกันปัดแล้วหมุนมันก็จะดูดี
เอ๊ะมันงงมันเยอะ
ปัดข้างหนึ่งก่อนปัดปุ๊บใช่ครับผู้ชายก็จะ
แม่หมุนมันหมุนต่อเดียวกันเหรอหรือว่า
หรือหมุนไปข้างหลังได้นะ
หมุนมางี้มางี้เพื่อมาชนไข่
เอาแม่สมมติว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บใช่ไหม
บอสก็หมุนฝั่งนั้นปุ๊บผู้ชายจะเข้ากอด
ปัดเราก็หมุนอย่างนี้เหรอ
ข้างหน้า
ปัดแขน
เขาจะโอบเนี่ยเขาจะโอบเนี่ยจับ
ปัดแขนเหมือนเดิม
ปัดเลยปัด
ใช่ครับบอส
ปัดมือให้จับคาง
เหมือนเดิม
นะ
ครับ
ปัดมา
ใช่ครับ
ปัดมือมาให้มันอ่ะ
ปัดแขนปุ๊บบอสปัดหมุนนะครับหมุนฝั่งนั้นปุ๊บใช่ปัดแขนฝั่งนี้ปัด
อ๋ออย่างนี้เฉยแล้วก็ออกข้าง
ปุ๊บบอสหันฝั่งนั้นนะครับ
อ๋อ
ปัดหมุนครับ
หนึ่งสอง
ปุ๊บบอส
หนึ่งสอง
หมุนมาแล้วก็มาตั้งอยู่แล้วก็มาเขาจะจับเดี๋ยวเขาจะมา
เหมือนเขาดันหน้าดันหลังใช่ไหมเขาใส่ขาข้างหน้า
ก็มาเขาจับแก้มจะทำอะไรเงี้ย
ใช่ไหมครับ
เราก็เขินบ้างอะไร
ใช่
บอสหมุนฝั่งนั้น
แต่คือ
มาดัน
มือนี่อย่าห้อย
ปึ๊บแล้วก็บอสหันฝั่งนู้นโอเคครับ
ให้เท้า
ใช่ใช่
สมมติ
เข้าใจแล้ว
ถ้าผมหมุนใช่ไหม
บอลหมุนคนละข้าง
ต่างคนต่างดันอะ
ปึ๊บบอลนี่ปัดมือสั้นมามือมาปึ๊บบอลปัดออกปัดปึ๊บหมุน
หมุนมา
ปัดปึ๊บแล้วก็ยู่
สันดันกี่รอบสันดันกี่รอบสองป่ะดันสอง
เอาเบิ้งขา
หน้าสองหลังสอง
ขาไปปึ๊บขานี่ยืดขึ้นมือตัวข้างหน้ามือนี่ขีดชายพกมือนี่เอามือนี่กำลงปั้นไว้ลงปั้นไว้ก็ได้กำไว้กำลงปั้นไว้ที่ดากกำลงปั้นไว้สิ ปึ๊บ เธอหน้าไว้สิสั้นหน้า ปึ๊บปัดออกปัดปึ๊บปัดกันยู่
ดันแขนดันศอกนั่นแหละหมุนมาเลยนั่นแหละนั่นแหละค่ะ
ปัดกันยู่คือเก่า
ดันเหมือนเดิมดัน
มือนี่ยุดดากนี่แล้วก็ยู่อีก
มันดัน
แม่
รอบเดียว
สองเทื่อ
สองเที่ยว
หนึ่งสองยู่หนึ่งสอง
หมุนมาเลย
แม่นกระบาดว่ากับเขาคือเก่า
ระหว่างสั่นเราจริงขึ้นมาทีเดียว
แต่ถ้าสมมติหน้างานถ้าเอาเรื่องถ้าเป็นหน้าดักใช่ไหมสมมติเรากลับนี้ผมอาจจะจับนี้
อย่างนี้เราก็หมุนมาอย่างนี้เราก็นั่ง
ค่อยๆหมุนนั่งตัก
ไม่เคยนั่ง เอามา
บอก
ไม่ใช่อยากเห็น
มาร้องแต่แรก
สมมติแหละสว่างนี่เนาะสว่างสั้นหลอกปุ๊บเรากระบวกไปสิปุ๊บ แล้วก็ยู่
นี่
นะครับหนึ่งสองหนึ่ง
นี่
หาช่วยดันมาปุ๊บหมุนมาปุ๊บมานั่งลง
กูเตือนว่าอาย
ดินไป
นี่สวย
เอาเฮ็ดให้มันได้
เฮ็ด
หัวขวัญมูแม่จะ หาเจ้าเลี้ยงเขาเลย
ช้าๆนะเข้าใจไหมว่าฉันไม่ค่อยมีศาสตร์ในการฟ้อนเท่าไหร่
แต่ละมันดีแล้วเขาจะเฮ็ดเป็นหมดทุกอย่างมาก
เวลาฟ้อนฉันมั่ว ฉันมั่วเอา
นี่ขาเด็กคือ
จะกระจี้
ไม่กระจีให้หยัง ผ้าเอวก็ได้ผ้าเอวก็ได้เอา ผ้าเอวก็ได้ เอาเขา เอาลองมือ ปัดปึ๊บมาซุก หมุน ปากกระซุกสองเทือ หนึ่งสองหมุนมาหาเตอร์
จับมือ
ปากซุกสั้นจับมือ
ฟังนี้
ข้างนี้ก็ได้นี่
ฟังนะ
หมุน
ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนให้นั่งพอดี
ใช่ครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็นั่ง
นั่ง
แล้วเราก็ปัดไป
บอลกับปัดมือ
ปัดมือ
ที่เก่า
แล้วแต่ไม่ต้องปัด
อายหนู
เฮ็ดหน่อย
อายมันปัดแล้ว
หนูอายได้
โอ้ยมาไกลหน่อย
มันบอสปัดมันบอสปัดมือไปแล้วก็ขึ้นมาอ่ะ
มันเหมือนแบบ
ใช่ครับ
ปัดแล้วกันฟังบีตัวน้อยจากฟังอยู่
เหมือนมันเขาจะมาหอมแก้มเรา
ใช่ใช่
เวลาซันนั่งจริงๆซันหอมจริงนะคะ ต้องคอยดัน
คอยดันนะ
อีหลีเขาจะเห็นอีหลีบอส
แต่ไม่มันคือผมแล้ว
น่ะ
ใช่อันนี้
เพราะฉะนั้นบอส
แต่ผมจะขออนุญาตก่อนเพราะว่าทุกคน
บอสต้องห่วง บอสต้องห่วงตัวเองนะคะ ต้องอย่าให้เขามาใกล้นะ
เพราะว่า
เพราะไม่งั้นพี่ขอบตายเลยนะ
เขา
ถ้าปั้นพี่ขอบตาย
เขาซ้อมแทนบอส หอมแล้ว
ไม่งั้นสมมติจะหอมได้ไหม
เอาลองเบอร์หนึ่งสองสามอ่ะชุว่าสั้นลองเพลงอยู่บอกกระตั้งท่าไว้ ปัดปุ๊บ
ปัดแล้วหมุนมาเลย ปัดแล้วหมุนตามมาเลย เปลี่ยนแขนนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ข้างนู้นมั่งนั่นแหละนั่นแหละ หมุนมาเลย
จับเฉียงมือปึ๊บแล้วก็หมุนมาปึ๊บ
ช้า
ปัดมือปัดมือก่อนปึ๊บเข้าแก้มเข้าอาย
นั่นแหละ
ประมาณนี้แหละมั้ง
พอได้อยู่ครับ
นั่งแห้งเลยนะคะ
ก็ได้อยู่กับนางแห้งเขาก็ติด
บางคนเขาบางทีผู้หญิงบางคนอ่ะด้วยความที่แบบ
เขาเล่นเนี่ยเขาขยมคล้ายๆขยมอ่ะ ก็เบรกอ่ะแล้วก็ล้มอ่ะ
แล้วเขาจะกอดเอว
บอกกันดื้อเลยบอกกันยมเลยแบบ
ไม่หนูไม่ต้องซีเรียสลูกใช้จริตของตัวเองเลยใช้จริตเลยคือเขาเข้ามา
คือถ้าผู้หญิงบางคนนะนิ่งกับผมก็นิ่ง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 อ่ะตายอย่างไรก็ตามต้องมัวแต่แบบเครียดมัวแต่ว่าเป็นตัวเองปุ๊บนะเราจะแบบ โอ้
ถ้านั่งเมื่อกี้เนี่ยซันเดี๋ยวซันจะกอดเอวเลย แล้วต้องหาวิธีลุกเอา
เพราะฉะนั้นเราต้องสู้นะ
ป้องกันตัวเองให้สุดๆอ่ะ
เอาตั้งท่าไว้สมมติว่าสั้นร้องเพลงสั้นร้องมาพอตั้งท่าไว้ครับสู้
แบกรักม ก มานานเพราะเป็นรัก
มือข้างหลัง
ดัน
ไป
หมุนหมุนปึ๊บ
กลิ้งกลอกหลอกรัก
ปึ๊บมา จับมือ
ยินดี
จีบคอตะคองปัดออก
เขิน เขิน อุ้ยอย่ามา
ปัดอย่างเดียว
สมมติรุดถ้ามันยังไม่จบเขาก็อาจจะแบบเป็นเธอได้ไหม ไม่ต้องลำก็ได้แล้วก็ปัดอาจจะแบบมูไปฟังให้เป็นเธอได้ไหม
บางทีก็ยืนไปทำเนี้ยอะไรเก๋แล้วแต่เราอะ
แบบน้ำไทยเลยตัวนี้
นั่นแหละ
แล้วแต่อะไรก็ได้ มีบางคนปัดแล้วดึงอะดึงเข้ามา
โอเคโอเคได้
เหมือน
ถ้าถึงวันจริงฉันก็สู้ตายค่ะ
เหมือนเขาจับมือบอสใช่ไหมปึ๊บเขาจับมือบอสนั่นปึ๊บบอสก็เดือดประมาณนี้นะ
มาส่งคนนี้ไปแทนแล้วกัน ไป
นะบอสจะร้องบอสต้องทำท่านี้
ได้ครับก็พรุ่งนี้ครับเจอกันครับ พรุ่งนี้
ซื้อบัตรนะคะรีบเข้ากลุ่มนะคะ
6 โมงเย็นนี่คือทุกคนเตรียมเข้าแล้วแต่ก็สามารถซื้อที่เข้ามาได้อยู่ตลอดครับแอดมินเราก็ รอตอบอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ ช่วงนี้ก็ซื้อได้ยาวๆเลยนะครับก็เดี๋ยวมาชมความสนุกกันครับถ้าวันนี้เดี๋ยวให้ไปพักผ่อนก่อนแล้วก็กลับไปเครียด เรื่องบทก่อนนะครับ ซึ่งตัวผมก็เครียดด้วยครับเพราะว่า น่าใช่
โอเค
เจอกันครับ
พรุ่งนี้นะคะ